สำหรับกัปตันทีมรอกรรมการที่กลางสนามได้เลยนะครับกัปตันทีมของแต่ละทีมนะครับ กัปตันทีมยืนรอกรรมการที่กลางสนามได้เลยนะครับกัปตันทีมแล้วก็จัด5ตัวจริงรอได้เลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับ
ฮัลโหลอาจารย์ตั้มไปทำอะไรฟุตซอล เล่น โหเล่นอยู่กับพี่จ๊อบเนี่ยนะพี่จ๊อบไปเอาคนแก่คนชราภาพมาเล่นได้ไงเนี่ย ฮะหมายเลข20เนี่ย โอ้แต่ขอดูฝีมือฟุตซอลหน่อยไม่เคยเห็นเลยเฮ้ย สวัสดีนะพี่จ๊อบนะพี่โฟนะสวัสดีทุกท่าน โอ้โหเอาแหละ บอลเล่นบอล7คนชอบดีๆไม่เอามาเล่นฟุตซอลอ่ะได้ดิแล้วเจอกับเด็กๆบอกได้เลยนะ ไม่ธรรมดานะเด็กๆนี้ เอาละครับท่านผู้ชมถ่ายทอดสดในช่อง YouTube นะครับ มายัง เอาละครับเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ PATHUM ครับโดนจนร้องนี่มาในเอี้ยมแดงเจอกับทางทีมงานเวสและก็เวสป้าครับในเสื้อสีดำโอ้โหทีมงานเวสป้าเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าผมจะคุ้นชินในรายการฟุตบอล7คน วันนี้เอาไว้ฟุตซอลขอดูหน่อยครับรุ่นพี่ผมเป็นยังไงบิดแล้วก็บิดขวามาเวสแล้วก็เวสป้าไปที่อาจารย์ตั้มแล้วดูจังหวะโยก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 เข้ามาโยกเข้ามานี่ดูสเต็ปโอ้โหโอ้โหแล้วเหนื่อยไหมนะมารีคอเข้ามาที่กับหลังอาจารย์ตั้มได้บอลตรงนี้ออกขวาก็เพื่อร่วมทีมเวสแล้วก็เวสป้าเด็กมันวิ่งเด็กมันไล่เด็กมันแวนนะเฮ้ยแล้วจังหวะนี้กระชากลากเลยเลยเลยมาเลี้ยงจี้จี้มาโยกโยกมาแล้วจังหวะนี้เอาละไว้เอาละวะสับสับขวาสับสับขวาแล้วจังหวะนี้ค่อยๆเลี้ยงบอลกลับมาตั้งเกมกันใหม่ที่กรอบหลังเนี่ยอาจารย์ตั้มโยกโค้งมาแล้วจังหวะหลุดเดียวเรียบเรียบเรียบโอ้ยังไม่ยิงใจเย็นเหลือเกินแล้วตรงนี้โยกขายมาเอาละวะเด็กมันสวนเด็กมันสู้เด็กมันโตเลี้ยงจี้จี้มาดูกันครับว่าเด็กจะขยี้ผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่ครับจะขยี้เด็กจะบี้เด็กไหมเรียบร้อย ยิงเร็วที่สุดในรายการเลยมึงเนี่ย1-0ครับ เดี๋ยวยังไม่ทันจะถึง2 นาทีทำไมหายใจกันเสียงดังจังเลยครับเวสป้า <laughs> เวป้าใจเย็นๆนะเดี๋ยวหัวใจกำเริบใจเย็นๆโอ้แต่ฟุตซอลมันไม่เหมือนฟุตบอลมันต้องวิ่งกันตลอดนะเกมเคลื่อนกันตลอด เอาละครับขึ้นนำไปอย่างรวดเร็วที่1-0วันนี้เด็กๆนะทีมงานจาก ปทุมเนี่ยโดนจนร้องนี่ก็จะมีเจ้าแสงชัยเจ้าเกมนะ มีเจ้าเอ็กซ์ครับมีเจ้าตาต้ามีเจ้าบาสมีเจ้าวัดมีเจ้าโสการนะมีกัปตันมีเจ้าโร่มีเจ้าโชคมีเจ้าต้นมีเจ้าเต เดี๋ยวผมเข้าไปดูไลฟ์สดสักครู่โอเคไลฟ์สดมาแล้ว ของแบรนด์อะไร ขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับจากแบรนด์เสื้อแฟด AI รับผลิตและออกแบบเสื้อกีฬาพิมพ์ลาย นะครับที่สนับสนุนรายการนี้เหรอโอ้โหมีแล้วมีเสื้อมาแจกไหม ไม่มีแม่น่าจะแจกนักพากย์สักตัวนึง อะไรนะ แจก12ตัว แจกใคร อ๋อแชมป์ได้12ตัว เผื่อนักพากย์สักตัวได้ไหมเอาไปเป็นสปอนเซอร์ให้ฝากบอกเขาด้วยเดี๋ยวเดินใส่ภาคให้เลย โอ้โหเอาละ เดี๋ยวไปกด Copy เอาไปลงเฟซก่อน นี่ครับเพจ TKP Pro Media ทำไม ทั้งสองทีมเลยวะ ทีมงานของ น้องปุกกี้มาดามกิ๊กกักแล้วก็ทีมงานของ นีเมมาเตะชำระค่าสมัครเลยนะถ้าน้องจ๋า นะรวบรวมเลย นะอย่าลืมนะชำระค่าสมัครนะอย่าให้จบงานแล้วยังไม่จ่ายนะจ่ายให้กันให้ตรงๆเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวบังไม่ได้ค่าตัว โอ้ นี่ครับอาจารย์ตั้มเนี่ยเขาเก่งนะเขาพยายามหาที่ที่เขาไม่เหนื่อยที่สุดได้ คนอื่นเขาก็เหนื่อยๆไปแล้วเขาก็พยายามไปยืนหลบๆไว้ก่อน เอาไอ้หนูเจอหน่อยแล้วลูกจี้หน่อยลูกจี้โอ้โห หนูเอ้ยอย่าไปกลัวอาจารย์เขาลูกจี้ใส่เลยโยกแล้วก็โยกมาเลยเว้ยเอาละวะไหนบอลกระบายกอาจารย์หน้ามาเอาอาจารย์ชิบหายแล้วชิบหายเรียบไม่เรียบเรียบลูกเอาหน่อยลูกขวากู้อย่างเยอะผู้สับตูเคียงขวางมาแล้วจังหวะนี้มงชบาปานผู้สาประตูชาววับมาแล้วจังหวะนี้ยังไงโยกมาเอาละเว้ยละวะเกมสวนกับเวป้าเวป้าเวป้ามาไม่มามาไม่มาได้ไม่ได้ลูกที่สองตุ๊ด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 พบ พบ พบแล้วก็ มับยังแล้วก็โอ้โหยังไงลูกนี้เสาโอ้เหรอที่ตามไม่วิ่งเอาตาม ไม่วิ่งกับเพื่อนวิ่งตามเอาแล้วเว้ยเกมจะสวนกลับมาแล้วมาแล้วแหวนแหวนแหวนมาโดนดักโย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 กเข้ามาหลุดโลกโยกขวามาเอาแล้วเว้ยส่งไปไม่มองลูกนี้ยาสองกู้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 โอ้โหยิงให้มันเท่ๆหน่อยก็ได้โอ้โหเกี่ยวหลบแล้วก็ลงไปกิ้งเลยลูกแพ้ 2-0 เวทป้าเอาขอบคุณนี่ไงมาแล้วรายชื่อแสงกิ้วครับ เอาละครับกลับมากันต่อครับครึ่งเวลาแรกยังเหลืออีกตั้ง10 นาทีตอนนี้ทีมงานเวป้าดาวไปแล้ว2-0เวป้าวันนี้มาพี่จ๊อบ ฟันเก่าหมายเลข33ครับพี่จึงหมายเลข17เจ้าบอสหมายเลข75โตสั่งหมายเลข45เจ้าแคร่หมายเลข46นาเบนหมายเลข7พี่ตั้มหมายเลข20ครับคิมมุรสาประตู1หมายเลข12โค้ชอิทหมายเลข88โค้ชแสกหมายเลข9พี่โอหมายเลข11โฟรลึกกึด โฟรลึกกึก ลึกกึด46แพ็คหมายเลข18 3หรือ2ยิงเมื่อไหร่วะเนี่ย3แล้วเหรอ เฮ้ยมันคือภาพลวงตาใช่ไหม โอ้โหอ้าวไปกันต่อจังหวะนี้ไอ้หนูอย่าไปกลัวพี่เขาลูกนะพี่เขาก็ไม่มีอะไรแต่เขาก็หมดแล้วเองสู้หน่อยลูกสู้เขาหน่อยหลอกพี่เขาหน่อยแต่รถดักเลยรถดักเลยลูกนี้กลับมาตั้งเกมกันไปครับนี่ครับขึ้นมาถามว่าเอ้าเรียบร้อยเฮลริโกเฮลริโกเฮลริโก go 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 เป็นไงล่ะบางบอกเองเร็วระหว่างไอ้จึงครับไอ้จึงประตูนี่มันเถียงกันเลยครับกับเจ้าคิม เล่นอะไรกันจึงเออจึงกลับมาได้บอลคอกระมาตั้งกันใหม่โยกก็โยกมาเจ้าจึงได้บอลเซตแล้วก็เซตมาโยกขวามากับรมทีมแล้วจังหวะนี้พามาแล้วยังไงบิดแล้วก็บิดมาเอาแล้วครับมาค่อยๆเซตค่อยๆต่อค่อยๆต่อค่อยๆไปโยกมาจึงเอ้ยจึงแล้วจังหวะนี้ก็มานี่ครับสามนะครับจ๊อบฟันเก่าแล้วก็นี่สุดหน้าตัวเป้าใส่ซ้อย go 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 นี่ละจ้าตัวที่เด็ดครับโอ้โห12นี่ยิงเด็กมันเด็กนะเว้ยเพื่อนบอกยิงเบาๆหน่อยโอ้โหยิงไม่ยั้งเลยเฮ้ยเวลาเล่นมันก็จริงจังแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดาพี่เขาบอก ไปแล้วครับ 4-0 ไอ้ 4-1 4-1 ไอ้หนูสู้เขาลูก สู้เขาฟุตซอลเนี่ยบอกได้เลยลูกสนามมันเล็กวิ่งเยอะๆวิ่งเยอะๆโยกโยกโยก แล้วจังหวะนี้มาโลบจอบฟันเก่าโอ้โหแล้วจังหวะนี้ตามมาพัวพันเจ้าจึงแล้วจังหวะนี้เกมมันจะจอบฟันหลังฟันเก่าโดนเด็กมันไล่เอาสู้สู้สเต็ปหลอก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 แล้วก็ยังไงดู โอ้โหเดี๋ยวต้องอย่างนี้ผู้สาวตัวครับเจ้าคิมโยนโค้งๆมาแล้วจังหวะนี้แล้วเจอเด็กมันไปอีกแล้วมันไปแล้วแหวนแล้วเด็กมันแหวนแล้วลูกนี้ก็มายังไงโยกโยกขวามาบิดมาเด้งจี้แล้วก็จี้มาโยกจี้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 นี่สเต็ปโอ้โหไขว่หลอกไขว่หลบไขว่หลีกแล้วดูจังหวะนี้เอาไว้เด็กบีบบีบลูกบีบบีบบีบมาครับแม่พี่จอบฟันหลังฟันเก่าออกขวาบิดมาเอาแล้วระวังขึ้นมาจังหวะนี้จี้จี้มาเจ้าจึง กับมือบุษาประตูเคลียร์มาที่กำลังฝั่งซ้ายขึ้นเกมมาของปทุมโดนจนร้องและเจ้านี้ก็มาที่พี่จ๊อบฟันเก่าเฮ้ยพี่จ๊อบใครเตะใครเตะเรียบร้อยโอ้ยอย่าลืมไปอัดคลิปตัดคลิปด้วยใครเตะพี่จ๊อบฟันเก่า โอ้โหจานไม่แดงเหรอจังหวะนี้ หัวจะปวดเพื่อนขำครับจังหวะนี้โยกก็โยกมาเอาเลย นี่เมียมาเตะเอ็กกูเด็กจำนงจ่ายตังค์ด้วยจังหวะนี้ขึ้นมาเจ้า แน่ทำอะไรจังหวะนี้โอ้โหโยกก็โยกมาเซตบอลกันใหม่มาที่เจ้าหนึ่งเหยียบหลังมาพี่จ๊อบฟันแล้วก็ฟันเก่าจ๊อบฟันเก่าไปส่งไปไม่มองมาโยกโยกโยกมาเจ้าจึงจึงจึงมาไม่ได้แบบนี้เกมส่วนแล้วส่วนกลับตัวตัวเด็กจี้ลูกตีมาโยกโยกมาโยกโยกมาเอ้ยไม่ลูกนี้ยังไงเอาเด็กสู้สู้มันสู้เขาลูกโยกโยกกล้าโยกกล้าใส่มาแล้วครับจังหวะนี้โยกก็โยกมาตีมาที่ลำฝั่งซ้ายมาที่หมายเลข12 12ได้บอลมาแล้วจังหวะนี้มาที่ริมเส้นแล้วปทุมเรียบโอ้อีกที มาแล้วอยู่ดีเกมส่วนส่วนกลับโตโตกลับมาแล้วพี่จึงออกมาไม่ดีเกมส่วนส่วนกลับโตโตกลับกันบ้างของทีมงานปทุมโยกซ้ายบิดมาไม่ได้ไกลครับออกข้างสนามไปแล้วก็ขอเวลานอกให้ลุงไปทำการดื่มน้ำสักแป๊บ เป็นยังไงล่ะถึงจะนำ 4-0 แต่บอกได้เลยครับเด็กมันสู้ ไอ้หนูถึงแม้จะ 4-1 หนูก็สามารถตีมาได้ดังนั้นแรงใจเองอย่าหมด เองบีบพี่เขาเยอะๆเดี๋ยวพี่เขาก็ตั้งตัวไม่ทันเชื่อบังเองอย่าถอยเองวิ่งให้สุดไปเลยลูก ให้คุ้มเลยวันนี้เองจ่ายค่าสมัครมาแล้ววิ่งให้สุดเองเจอกับบอลเดินสายฟุตบอลเลยนะเนี่ย ขาใหญ่ด้วย88ที่ลงไปขาใหญ่เลยโค้ชอีท เอาดูมาดูว่าแรงจะหมดไหม พี่อิด โอ้โห power play โอ้โห เอาเดี๋ยวดูชิบหายไม่หายเดี๋ยวดูกันเอาแล้วครับลงกันมาแล้วครับจังหวะนี้ขึ้นเกมมาครับสำหรับหมายเลข46มาอย่างเจ้าขากลับมาตั้งกันใหม่ที่กลางขวาขวายัดราแล้วจังหวะนี้ขึ้นเกมมากระชากลากเลยมาโคเสกแล้วโคเสกเอาจ่ายพาดเกมสุดลงสุดครับโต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 โอ้ยโกไม่มีโกไม่มีเลี้ยงจี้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 ยกซ้ายมาไม่ลูกนี้ยังติดคนเลยโคเสกออกไปได้เป็นลูกคนเดินมาครับทีมงานปทุมได้บอลแล้วจุดนี้ใส่ขวานู่น3แต้มครับแป้นบาสกลับมารุสาประตูอย่างโคลโคตั้มโอ้ขวามือเพื่อนร่วมทีมลูกนี้ค่อยลำเลียงบอลมาของทางทีมงานเวทแล้วก็เวทป่าเคาะมาแค่ไหลกันใกล้ๆครับไม่เซตกันมาเซตกันไปรู้ดูจังหวะโยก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 เข้ามาเด็กๆสวนกับโตโตกับปทุมใส่ขวากู้โอ้ยังแล้วก็ยังอยู่ เอาดิบอกได้เลยครับกลับไปวันนี้หลับฝันดีตอนนี้ในสนามนี้ก็จะบอกว่าสู้กันสนุกเล่นกันอย่างมันเลยครับสำหรับคู่นี้ ถึงแม้สกอร์ในครึ่งแรกเนี่ยเป็นของทีมเวสป้ายังนำอยู่ 4-1 ครับแต่ลูกเกมเด็กๆมันไม่ถอยแบบนี้ก็น่าสนใจครับโค้ชเสกโยกมาไหลมาอาจารย์ตั้มเคาะแล้วก็เคาะกลับมาดูการเซตบอลต่อบอลโยกแล้วก็โยกมาที่โค้ชแล้วโค้ชเสกยกขวา 1-2 ไหลบิดมากับร่วมทีมอาจารย์ตั้มจับบอลลงมองมาหักขวากับร่วมทีมค่อยๆเซตค่อยๆต่อค่อยๆต่อค่อยๆไปโยกมาทันใดหักขวาแล้วมาโคบังบังอิดแม่ลูกนี้ยิงมาติดบล็อกเข้ามือผู้รักษาประตูโยนโค้งๆมาไม่ลูกนี้โดนสเกตแล้วก็ไปแล้วก็ออกหลังไป นี่ครับหมายเลข16ครับโปรลึกกึด ใช่ไหม ก็สระอือดอเด็กอ่านว่า กึดกึด นี่46คนลองนี่ โฟอะไร ลึกอะไร โฟลึกกึดเนี่ยเราจะโฟลึกกึดเอากระชากลากมาเลยมาโฟลึกกึดแล้วจังหวะนี้ใส่ขวาอย่างอยู่เกมส่วนลงส่วนกับโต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 ไปลงแหวนมาแหวนมาแหวนมาแม่จะโฟ ลึกกึด แม่ยังบังแล้วก็บังไว้ดีได้ไปลูกอินก็เข้ามาใหม่กระมาที่กราบหลังได้บอลมาโยกขวากับเพื่อนร่วมทีมขึ้นมาแล้วโคเซกกระชากเลื่อยมาเอาละไว้เอาละไว้ยังไงกลับมาตั้งกันใหม่โยกซ้ายไม่เพื่อนร่วมทีมเซตกันไปเซตกันมาเซตกันมาเซตกันไปเอาละไว้เวทเลยเวทป่ามาที่จะโฟออกซ้ายมาแล้วจังหวะนี้ครับนี่ครับมาเลข75ค่อยเซตก็ต่อเจ้ามอสกับโฟกับมอสแรกประสานงานกันดีครับแล้วมีโคเซตอยู่กับกราบกลางออกมาเจ้ามอสมาโฟลึกกึดมาแล้วจะเสกโคเสกกระชากลากมาเลยมาพี่แล้วพี่อิดโยกมาพี่อิดเอาแล้วจับยาวเก็บโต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 เรียบอย่างเยอะ โอ้ต้องเติมให้เร็วต้องเติมให้ไวลูกต้องเล่นให้ไวกว่านี้ถึงจะยิงเขาได้ เอาเว้ยแล้วหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนักกีฬาเปลี่ยนแดนได้โคตรมันเลยท่านผู้ชมแม่กูดี ถ้าไม่เล่นไปนะถึงแม้ทีมงานเวสป้าจะนำไปถึง 4-1 แต่ตราบใดเด็กมันสู้ไม่ตายแบบนี้เดี๋ยวมันอาจจะปลุกผีในตัวมันก็ได้ คู่สุดท้ายครับ อันนี้อ่านว่าอะไร ซู อะไรวะเนี่ยพี่ตั๊กอ่านภาษาอังกฤษเก่งไหม อ่ะอ่านว่าอะไร soccer ใช่เหรอ นี่ชื่อ soccer เหรอไปเลียกันเลย ยังนี่ใช่อ่านว่า soccer ใช่ไหม โอเค soccer กับไปเลียกันเลยดีมากไม่ให้กูพากชื่อนี้เอาไปกันต่อไม่รอช้าเล่นกันต่อเลยเดี๋ยวพวกพี่เขาจะไปเลียกันเอ้ยไปกินเบียร์กันแม่ไปเลียกันชื่อดังเองแต่ชื่อมี108,000ชื่อแต่ขอดูหน้าทีมนี่หน่อยดิพาบังเข้าแก๊งหน่อยดิ ชื่อเลยบางชื่อนะไปเลียกันเลย โอ้โหหัวจะปวด เอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นเกมดูการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับสกอร์ในครึ่งเวลาแรกเวสป้ายังนำอยู่ที่4-1และจังหวะนี้เวสป้าครับขึ้นเกมมาเอาแล้วยังไงโดนสกัดออกข้างสนามไปยิงอีกเข้ามาเอา เลย เพื่อ สมควร โอ้อะ อ๋อเสาซ้ายอ๋อโอเคแล้วโดนไม่โดนโดนไม่โดนแล้วก็เรียบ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 โอ้โห อ๋อแล้วดิคือเวลาหลังมาเปิดฉากมาไอ้หนูน้อยมันวิ่งใส่เลยเว้ยไม่ปล่อยให้ผู้คนมันได้เล่นเลยดูโยกโยกหนีมาโอ้ตอนนี้เจ้าจึงครับโดนเด็กหลอก พลิกอินเข้ามา ไหลมาครับทีมงานของปทุม โดนแล้วโดนแล้วไหมโดนบีบมาจังหวะนี้ยังไงครับปทุมใส่ขวา ใส่ขวาใส่ขวาโอ้โหลูกนี้ประตูยิงเซฟแล้วก็เซฟได้แล้วเครื่องควางมาจังหวะนี้ออกไปริมเส้นแล้วก็พีอิดมาแล้วจังหวะนี้ยังไงโยกโยกโยกโคตรอิด เนี่ยเด็กๆต้องวิ่งให้ไวลูกต้องจ่ายให้เร็วต้องจ่ายให้ละเอียดแล้วบอกได้เลยพี่ๆเขาตามยากมาก เล่นให้ไวออกสเต็ปให้ไวโยกให้ไวอย่าเก็บไว้นานโยกเร็วๆแล้วใส่ขวาเร็วๆแล้วลูกนี้กระบะที่กระบะขวาบุกต่อมีจังหวะต้องใส่ต้องส่งยิง เอาเลยครับมากันต่อแล้วดูจังหวะขึ้นมาของปทุมโดนจนร้องโดนดักแล้วดักได้เกมสวนแล้วสวนกลับมาเลี้ยงจี้เลี้ยงจี้มาโยกโยกมาเอาแล้วครับจังหวะนี้โยกโยกทีเอ้ยเฮ้ยท่าดิ เดี๋ยวสูตรกดไม่ติดครับนาเบลโอ้โหวันนี้คอนเทนต์แต่ละคนนี่น่าสนใจโยกแล้วก็โยกมาละเว้ยละวะไอ้หนูน้อยปทุมเจอแล้วลูกนี้กลับมาเซตเกมกันใหม่ที่เจ้าจึงจึงลึงคึงหลอกจึงเพื่อนบังบังก็จึงจึงจึงเอ้ยแล้วลูกนี้ลอยก็ไหลมาออกขวากับผู้ร่วมทีมเซตกันมาครับแล้วโยกแล้วก็โยกมานี่แล้วยังไงจังหวะนี้โดนเลี้ยกินตัวมาเจ้าจึงออกมาเคาะมาแค่ไหลกันใกล้ๆกระมาที่มันจะใส่ขวากู้โอ้โหลูกนี้ลองยิงโค้งๆดูมาแม่ก็ยังไม่ได้ประตูที่5เปิดเกมกันมาใหม่ ได้บอลมาแล้วจังหวะนี้มองหาผู้ร่วมทีมเคาะกลับมาเฮ้ยไม่ออกไม่ออกและหลุดเลยเรียบยังเยอะผู้สาประตูเคลื่องควางมาตรงนี้ เอาละครับเซตแล้วก็เซตกันต่อโยกแล้วก็โยกมาจังหวะดูสเต็ปกันโยกแล้วก็โยกโอ้โหดูสเต็ปกันโยกโยกหน้าโกเหลือเกินและตรงนี้ก็รับมาที่พีเอ็ดใส่ขวามากับผู้ร่วมทีมขึ้นเกมมากระชากลากเลื้อยเลื้อยมาเอาละเว้ยละวะนาเบลแล้วก็ ยังเยอะได้ไปลูกอิงเข้ามาครับนาเบลลุยต่อครับ เฮ้ยนะ เอาใหม่นะเตะนะทำนะเล่นคอนเทนต์เหรอ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวนะนี่นะจะเอาคอนเทนต์อย่างงี้ไม่ได้นะเดี๋ยวเขาเอาไปลงจริงๆนะ โอ้โหจะปวดครับเอาไปกันต่อ มานาเบลเดี๋ยวเอาดูจะสเต็ปนาเบลเอาเราเฮ้ยโยกมาไอ้หนุ่มน้อย ครั้งแรก จริงๆมาชาลอเดี๋ยวกลับไปวันนี้เดี๋ยวรู้เรื่องเลยว่ากระดูกจะเป็นยังไงไปเล่นฟุตซอลเดี๋ยวผมบอกเลยว่าพื้นมันแข็งนะพื้นมันแข็งมันไม่เหมือนฟุตบอลมันจะนุ่มๆเหมือนกัน หนีไม่มาเตะเอ็กกูจำนงมาจ่ายค่าสมัครหน่อยนะหนีเมียมาเตะนะเรียกเลย here we go here we go here we go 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 เอาละครับมาไล่มาแล้วครับ2-4 2-4 2-4เอาดิครับเด็กๆมันตีเสมอมาแล้วบอกมันไปตัดคลิปล้อเลยนะ เอ้ยจะทำแบบนี้ไม่ได้นะจริงจังหน่อยจริงจังหน่อยนะ บอกได้เลยเด็กมันเอานะเอาเรื่องมาจานตั้ม เอาละครับเอาเริ่มเปิดโหมดจริงแล้วก็จริงจังครับมากันใหม่ครับตั้งเกมมาพี่จ๊อบฟันเก่า แล้วจังหวะนี้ยังไงครับออกข้างสนามไปเปิดเกมมาให้กันนะแล้วก็นาเบล ได้บอลจังหวะนี้บอกครับเพื่อนร่วมเกมแล้วผมเอาไปตัดคลิปจริงๆนะแล้วจังหวะนี้มากันต่อโยกแล้วก็โยกมาเอาแล้วครับมาที่ปวดเปจานเลี้ยว พีเอสขวานาเบลโอ้โห สุดๆโอ้โห ดูครับยิงเสร็จปุ๊บออกดีกว่าโอ้โหนาเบลใช้ได้เลยนะสุดยอดเลยครับลูกนี้ใส่ขวาหายเลย 5-2โอ้แต่ลูกนี้ต้องยอมอย่าเลยว่ายิงได้คมจริงๆครับท่านผู้ชมครับนี่ดูภาพวิดีโอ support ใส่ขวาเต็มข้อเลย กลับมาตั้งเกมกันใหม่ครับเซตกันมาทีมงานปทุมโดนจนร้อง ประทุมยัดมาที่หมายเลข7และจังหวะนี้โดนแล้วก็พัวพันแล้วก็จ๊อบฟันเก่าจ๊อบฟันเก่าเอาบอลกลับมาตั้งเกมกันใหม่โยกโยกมาจ๊อบแล้วก็จ๊อบฟันเก่าเหยียบหลังมาโคเซกยัดมาจังหวะนี้ก็ยังติดบล็อกออกข้างสนามไปกลายเป็นลูกคิกเข้ามาของเวสป้าโดยโค้ชไอ้จันโคเซก เลยเดี๋ยวลุยมาที่จ๊อบฟันเก่าก็บิดขวามากับร่วมทีมกระชากลักเลยมาที่โต๊สั่งคอยคุมกลางคอยเชื่อมเกมโต๊สันดิดขวามาให้จ๊อบฟันเก่าแล้วจังหวะนี้ยังไงโยกมาที่วิโต๊ดมาให้กับโค้ชแล้วโค้ชเสกมาแล้วปล่อยไหลขวามาเอาแล้วว่าจ๊อบแล้วก็จ๊อบฟันเก่าคอกระแทกมาโค้ชแล้วโค้ชเสกโอ้โหสเต็ปตัวโยกไม่พ้นนะครับแล้วก็เกมส่วนก็โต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 สขวายังอยู่แม่ลูกนี้ไม่ออกไปกันต่อแล้วสำหรับทีมงานประทุมยกมาติดอาจารย์ตั้มแทกกระแทกมาออกขวาพนมทีมกระชากลากเลยมาไม่จะแต่ให้รอดดักไม่รอดแล้วเกมสวนแล้วก็โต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 ลูกนี้โยกมาเอาละอาจารย์ตั้มมีซ้ายโค้ชเสกยกมาเบาไว้เลือกตัวนี้โค้ชเสกแก้ได้ยังไงครับโดนเด็กเต้าโตโตโตหลุดเดียวเอาละเว้ยเอาละเรียบยังเข้าโอ้โห โอ้โหถ้าได้ 5-3 มานี่มันเลยจ้ะ ได้เป็นลูกคอนแล้วคอนเดอร์ ออกเลยครับดูจังหวะนี้คอนเดอร์จนดีบิลุ จะเป็นเหมือนแมนยูหรือเปล่าใส่ขวากูโอ้โหไม่มีตัวชาร์จครับโอกาสทองมาแล้วไอ้หนูอาจารย์ตั้มเป็นโกไม่เป็นลูกวิ่งกันให้เยอะๆหน่อยเอาให้หมดแรงไปเลยลูกเอ้ยอย่าถอยนะไอ้หนูเชื่อพี่สู้สู้เดินอย่างเดินอย่าไปรับรับมีแต่เสียรับมีแต่โดนเดินอย่างเดียวเดินหน้าเดินทุกตัววิ่งกันทุกตัวเชื่อบังเชื่อบังเอาให้อยู่ เอาเลยครับกับลูกคิกอีกบากลับมาที่โต๊ะสั่งโยกมาให้กับเพื่อนร่วมทีมแล้วดูจังหวะขึ้นเกมมาครับสำหรับที่สองพี่หนึ่งมาแล้วโดนแล้วโดนไม่โดนไม่โดนเทคเซกไม่มันไม่ติดครับแล้วจังหวะนี้มาโยกโยกเอาเลย อย่าไปถอย เชื่อบังเองไล่เขาไปเรื่อยเดี๋ยวเขาก็หมด ฟุตซอลเนี่ยบางบอกได้เลยอย่าถอยเด็ดขาดต้องเดินเดินวิ่งสเต็ปประหลาดและใช้สเต็ปประหลาดเข้าช่วยเรือจุดนี้โยกโยกมาเอาละเว้ยเอาละวะพลิกแล้วพลิกมาหักขวากู้ยังอยู่ไหมไม่อยู่แล้วไปแล้ว6-2เอาให้หมด สีเขียวอ่ะสีเขียวเอ้ยเองจ่ายได้ไหมตังครบไหมโอเคนะ มีอะไรบอกบัง ไม่ได้บังจ่ายให้บังต้องบอกเองเพราะบังได้ค่าตัวจากพวกเองนั่นแหละ นะเด็กๆสิ่งสำคัญเลยลูกในเรื่องค่าสมัครนะดังนั้นอย่าติดนะเพราะเองติดปุ๊บบังเนี่ยลำบากเลย ไม่ได้ลำบากแค่บังกรรมการก็ลำบากด้วยตากล้องอีกโอ้โหค่าใช้จ่ายบัง อ้าวไปกันต่อโคเซกกระชากลากเลื้อยมาดีดมาเอาไม่ถึงเพื่อนเลือกเกมจะสวนโคเซกดักในสวยโคเซกเอาอีกแล้วโดนชิบหายขอโทษครับอ๋อหรอ หมดแรงเอาเลยเว้ยไอ้หนูวิ่งวิ่งเอ็งอย่ายืนกับที่วิ่งลูกวิ่งแล้วจากวันนี้วิ่งวิ่งไปวิ่งวิ่งไปโยกมาเอาแล้วครับทีมงานเวสป้า สิ่งเดียวที่เอ็งจะสู้พี่เขาได้ก็คือแรงที่เอ็งไม่มีวันหมดเอ็งต้องวิ่งต้องบีบต้องไล่ มันทำให้เธอทำให้พี่ของพวกบังเนี่ยหัวปวดหัวได้เลย เอาแล้วจังหวะนี้ยัดราเสาสองติดเซฟผู้สาประตูเกมสวนกระสุนกลับมาเลยลูกนี้ยังไงครับออกข้างสนามไป คิกอินเข้ามาของทีมงานเวสป้าด้วยอาจารย์ตั้มกลับมาที่จ๊อบฟันเก่าจ๊อบฟันเก่ากระชากซ้ายบิดมาแล้วจังหวะนี้จ๊อบโยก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 มาโยกโยกมาโอ้โหโยกโยกของจ๊อบแล้วจังหวะนี้มาแล้วครับมาไม่ได้ไม่ได้แล้วไหลมาจ๊อบฟันเก่าแล้วจังหวะนี้ยังไงบอลออกไปเสียแล้วกลายเป็นลูกคิกอินเข้ามาของทีมงานปทุมโดนจนร้องแล้วปทุมวางไม่นิ่งครับวางให้บนเส้นนิดนึงนะโนนะจากนี้กลายเป็นลูกอินเข้ามาของทางทีมงานเวสป้าได้บอลแล้วจังหวะนี้ครับมาที่สูตรหน้าตัวเป้าโยกขวากลับมาเจ้าฟ้าเรียกทีมงานฟันแล้วก็ฟันเก่าจ๊อบฟันเก่าหักขวามาไม่ลูกนี้โดนออกไปได้เป็นลูกอินเข้ามาครับของทีมงานปทุมโดนจนร้องกลับมาที่ทางด้านลำฝั่งซ้ายย้ายมาลำฝั่งขวาอยู่ครับเซตสองและตรงนี้กลับมาเป็นบอลของทีมงานเวสและก็เวสป้าเอาพีอิดโค้ชและโค้ชอิดขึ้นลงมาโค้ชอิดได้บอลแล้วจังหวะนี้ออกมาทางด้านอาจารย์ต้อมดีดขวาไม่ดีแล้วครับเกมสวนกับประตูไม่มีแล้วจังหวะนี้ยังไงแม่โยกบิดมาเจ้าแคระไม่แล้วไม่ดีใส่ขวาไม่ตรง ตอนนี้เขาใช้ power play แล้วลูกหนูสังเกตดีๆหนูยิงไกลได้ เปิดจากผู้สาวตูของเวสป้าโดยอาจารย์ตั้มมาให้โค้ชเลยโค้ชอิดได้บอลลูกนี้เคาะมาให้เจ้าแคครับค่อยๆเซตค่อยๆต่อค่อยๆต่อเข้าไปแคะล้มมาแล้วตรงนี้เด็กจี้บังแคะเอาโดนแล้วไม่โดนบังแคะโยกขวามาอาจารย์ตั้มติดมากลับมาตั้งกันใหม่ที่โค้ชและโค้ชอิดอยู่ที่กรอบหลังได้บอลรีบกับซ้าย 1-2 ครับแม่แล้วจังหวะนี้โค้ชแคะบังแคะมาแล้วจ้าโยกขวาของโค้งมาจะบอลลงดูเป็นวางมันจับยาวหรือเปล่าแล้วลูกนี้พามาหักคอรอซ้ายมาแม่ โอ้ยเอาใครไม่ไหวอย่าฝืนปล่อยให้เพื่อนลงไปบ้าง มา สลับกันแล้วก็จะไปโอ้โหจะไปเป็นโกเหรอนะเบล จะไปเป็นโกเฮ้ยไอ้หนูเฮ้ยนะเบลเกิดมาเขายังไม่เคยเป็นนะเว้ยลูกยิงได้เลยนะลูกเอ้ยเอาละเว้ยมึงยิงนาเบนได้มึงเอามาเอาจากบาง20เร็วไปนาเบนมาแล้วเว้ยเอาเว้ยนาเบนโดนไม่โดนโดนไม่โดนปล่อยเลยโอ้โห มึงเอ้ยมึงยิงนะเบนได้นะบอกมึงดังเลยมึงเอาไปลงโซเชียลให้คนเขาเห็น ทีมเนี้ยเอาไปตัดคลิปได้เลยมึงแตะรถด่าใครก็ได้ นี่เขาทีมดังนะมึง เกิดมาเป็นบุญมากเลยได้เห็นฟุตซอลเนี่ย ปกตินะแต่ฟุตบอล7คนรายการฟุตบอลทั้งนั้นเลยอ่ะมาโยกโค้งมา แล้วโอ้โหโยนไปแบนกับแต่ลูก kick in เข้ามาเองเดินหน่อยลูกเอ้ยปทุมเอ้ย ได้จังหวะเอ้ยแล้ว kick in เข้ามาไหลแค่ออกมาใกล้ๆโยกเลี้ยงจี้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 ไปขึ้นเกมเร็วๆไม่ได้ออกมาที่ลำฝั่งซ้ายสเต็ปดียังไงเอาแล้วไปพลาดแล้วเกมสวนแล้วก็สวนกลับมาครับ คู่ต่อไปมารอหน้าประตูเลยคู่ต่อไปเรียบร้อยยังอยู่คู่ต่อไปนะอ้าวเนี่ยนั่งอยู่ข้างหลังเราอีกทีมมึงอยู่ไหน ไอ้ฝั่งนู้นเสื้อสีน้ำเงินลูกคู่ต่อไปมารอนี่เลยลูกมารอข้างๆบางหมัดเนี่ย ฝากติดตามคนโขศกด้วยนะนักพากย์นะสำหรับเฟสอิสมีอามัดนะบางอยู่นู่นเลยนะมินบุรีหนองจอก กติกาอีกรอบหนึ่งนะ1ชุดแต่งกายต้องเหมือนกัน2ถุงเท้ายาว3สนับแข้ง4จ่ายค่าสมัครให้เรียบร้อยนี่สำคัญมากเลยค่าสมัครอะไรแมทและในเรื่องการเปลี่ยนตัวดูให้ตรงจุดนะโอเคเลย เอาแล้วก็ ชิบหาย เอา โดนเลย ฟรีคิก2จังหวะ โอ้โหตรงกลางเลย อาจารย์ไม่ต้องมีกำแพงหรอกครับ อาจารย์ปล่อยให้เขาดวลกันเลยก็ได้ นาเบนน่าอยากเซฟ นาเบนเขาอยากเซฟ ไปเลยปล่อยไปเลยเอาดิ มาดิ ไอ้หนูถ้าหนูยิงโดนหน้านาเบนได้หนูเอาไป100ลูก หนูยิงหน้านาเบนได้100นะลูกโอ้ย <laughs> โอ้ดูท่าหมดเลยแมนความแมนนาเบนโอ้โห บอกให้เล็งที่หน้ามึงเล็งที่ขาหัวจะปวดสัดขวามา โอ้มึงยิงนาเบนไม่ได้ มึงเจ๊ใครยิงโดนหน้านาเบนได้เอาไป100ลูก ดูดิจะแมนไม่แมนแล้วดูจังหวะสวนแล้วสวนกลับโต้กลับเลี้ยงจี้เลี้ยงจี้มาแล้วละวะเจ้าขาโยกขวาบิดมานะเบนขึ้นมานะเบนใส่ขวาเฮ้ยโดนละแม่มีโค้ชแล้วโค้ชอิดอยู่แล้วจังหวะนี้มาที่ระดับเซตไอ้โดไปโลกไปประตูไม่มีกระชากหลักเลยเลยจี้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 มาแล้วเก่งชุดนอนใส่ขวาแม่ลูกมีโค้ชอิดโอ้โหยังโค้ชอิดยังเหนียวอยู่ครับ อย่างที่บอกพวกเองอาจจะมีร่างกายที่แข็งแรงแต่เองเจอพวกทีมที่มีประสบการณ์แบบนี้สิ่งเดียวที่เองจะสู้ได้เองต้องใจสู้อย่างเดียวลูกใจสู้มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเรียบ ใช้ได้ เอาละครับบุกกันต่อเองได้ใจพี่แล้วแค่นี้ เองทำให้ทีมงานของเวสป้ากลับไปนอนหลับฝันดีทุกคนแน่รับประกัน โอ้ฟุตบอลเล่นดีๆไม่ชอบเอาขอฟุตซอลได้เลยพี่จัดให้ ใส่ขวาโอ้โหแล้วดูจังหวะนี้เฮ้ยดาเบนได้แล้วดาเบน โอ้โห มั่วจัดเลยจังหวะนี้ โอ้โหในสนามมันแคบเอาหมดเวลาครับขอบคุณมากทั้งสองทีมครับ โอ้ทีมงานเวสป้าขอบคุณนะพี่ๆนะคำพูดอันไหนเซลไม่ถูกอกถูกใจไงก็ขอมาอัพมาอัพมาอัพนะพี่นะสนุกสนุกกันเด็กๆไปจับมือพี่เขาหน่อยลูกนะบอลเดินสายลูกไปขอบคุณพี่เขาหน่อยลูกประสบการณ์หนูๆโตขึ้นจะได้เป็นเหมือนพี่ๆเขา นะจะได้เดินสายเก่งๆนะลูกนะ จริงๆฟุตซอลเนี่ยผมกล้าบอกได้เลยว่าหนูเจอทีมไหนก็เจอทีมนี้ได้นะ ถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยตากล้องนะเก็บรูปหน่อยเอาคู่ต่อไปเข้าไปวอร์มเลยลูกไป ตกลงว่าอ่านว่าอะไรทีมเนี้ยอ่านว่าอะไรนะ เซาไซแปลว่าอะไรลูก ภาษาใต้ เซาไซแปลว่าอะไรอ่ะ อ๋อทางใต้แล้วจังหวัดอะไรลูก ตังโอเค